ใสส่งหัวใจเขียวหัวใจขาวมาให้ก็น่าจะเป็นทางด้านของอิสลามวิทยาลัยแหละครับ คุณไทยนิธานิอ่านผิดขออภัยนะครับบอกว่าอวทสู้ๆนะลูก เอาครับเกมเริ่มครับ ขอบคุณมาก แค่นี้ก็ดีใจแล้วหลุดโลกเหลือ โก บุกน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์อิสลามวิทยาลัยขึ้นนำราชวินิตบางเขนไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับดูครับบรรยากาศรอบสนามเนี่ยครับ แม่ก็ต้องบอกว่าได้เสียงเชียร์จากน้องๆหมอนทองวิทยาครับอิสลามเหมือนกันครับมาแล้วครับบวกหนึ่งครับอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครับ
พยายามจะลองยิงไกลครับ แล้วเบียดแย่งกันอยู่เคลียร์มาจังหวะเดียวเลยนะครับ อ้าวโอ้โหครับดูครับผู้รักษาประตูโอ้โหพลาดครับประมาทไปนิดเดียวครับอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยบอลเหมือนไม่มีอะไรนี่ครับดูก็จะมานี่ครับเหมือนจะเสียความมั่นใจขอเปลี่ยนตัวเลยครับเดี๋ยวดูดีไปครับช้าครับ บอลเคลียร์มาจากหน้าประตูครับแล้วคิดว่าบอลจะออกครับดูครับ ปล่อยบอลตกนึกว่าบอลจะกระดอนข้ามเลยครับโอ้โหบอลบอลมันตกมาโดนใต้คานแล้วมากระดอนโดนหัวซ้ำครับ ก่อเสมอแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ อ้าวเราเราที่บางเขนเก็บตกได้โอ้โหเสียสองประตูติดติดกันเลยครับทางด้านของอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยแล้วเป็นบางเขนครับพลิกแซงครับ เป็นหมายเลขสิบห้าครับยิงสวนผู้รักษาประตูเข้าไปครับทางด้านของราชวินิตบางเขนครับ นี่ครับโอ้โหกลายเป็นแบบจุดเปลี่ยนเลยครับลูกตีเสมอครับ เป็นจุดเปลี่ยนแล้วเหมือนจะทำให้เสียความมั่นใจไปนิดหนึ่งครับต้องเรียกสติและความมั่นใจกลับมาให้ไวที่สุดครับทางด้านของอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยนะครับในวันนี้ครับทางด้านของศรีประจันกับทางด้านของสมุทรสาครนั้นไม่มีโปรแกรมแข่งนะครับ มาอีกครั้งก็พยายามจะไหลหลังมาอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครับ ย้อนมาใหม่ครับยกมาแล้วยิงโอ้โหเอาจนได้ครับอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครับโอ้ตีเสมอได้ครับนี่ครับ มาดีใจกับกล้องเลยนะครับรู้มุมกล้องครับโอ้ตีเสมอได้ครับทางด้านของอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยเดี๋ยวดูรีเพย์ภาพช้าครับ นี่ครับยกแล้ว จับจังหวะบอลตกแล้วกดด้วยขวาเข้าไปเต็มๆเลยครับ เสมอแล้วครับทางด้านของคู่นี้ครับสองประตูต่อสองโอ้โหสุดมันเลยครับ สนุกจริงครับคู่นี้ลุ้นว่า จะมีนาทีบาปไหมครับแล้ว เปิด ยัดมาตรงกลางครับอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยโอ้โห เหมือนลูกตีเสมอเลยครับแต่ว่ามันไม่ตรงกรอบวางยาวมาครับบางเขนครับในจังหวะนี้ บอลยาวแล้วครับ ออกมาแล้วจบที่สกอร์สุดมันเลยครับโอ้โห เสมอกันไปสองประตูต่อสองครับนี่ครับดู replay จังหวะสุดท้ายครับโอ้สุดมันเลยครับคู่นี้ นำก่อนนะครับทางด้านของอิสลามแห่งประเทศไทยแล้วก็มาโดนสองประตูตีเสมอแล้วก็มาตามตีเสมอได้ครับสองประตูต่อสองครับ จบจากคู่นี้นะครับบางมดพบเทพศิลป์นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ก็แบ่งกันไปทีมละหนึ่งแต้มนะครับทางด้านของบางเขนกับอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยส่วนคู่นี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับเดี๋ยวพบกันในคู่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ